เกณฑ์คงค้างก็คือว่า ในเดือนมกราคมเนี่ยคุณควรเอารายได้ที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม มารับรู้เป็นรายได้ในมกราคม เส้นต้องสวยหน่อย อ่าเส้นตรงอย่างเงี้ยเดือนมกราคม มกราคมกุมภาพันธ์อ่ะช่วงเดือนมันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม สมมุติว่าอยากจะวัดผลในเดือนมกราคมเนี่ยมกราคมเดือนเนี้ย เวลาที่คุณลงบัญชีนะคุณควรเอารายได้ที่เกิดขึ้นของเดือนมกราคม เนี่ยรายได้ตั้ง แล้วก็หักด้วยค่าใช้จ่าย ลบกันเมื่อกี้มันได้เท่าไหร่นะสองแสนใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้สองแสนเราก็จะเอาตัวเลขที่ผมสมมุติเมื่อกี้นี้คือรายได้ของเดือนมกราคมคือหนึ่งล้าน ลบค่าใช้จ่ายคือแปดเอ่อแปดแสน ลบกันแล้วก็คือกำไรอันนี้คือแม้คุณไม่เรียนบัญชีมาคุณก็พอเดาออกใช่ไหม
ครับ
เวลาที่เราอยากจะรู้กำไรก็คือเอารายได้ลบค่าใช้จ่ายเขาบอกว่ามันเป็นเกณฑ์คงค้างเลยนะเนี่ยความหมายเนี่ยเน้นไปที่คำว่าเกณฑ์คงค้างเนี่ย เกณฑ์คงค้างคืออะไรผมกำลังอยากอธิบายเพราะนักบัญชีต้องใช้เกณฑ์คงค้างในการบันทึกบัญชีคำว่าเกณฑ์คงค้างคือไม่สนใจว่ารับเงินกันเมื่อไหร่ ถ้ามีการให้บริการกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถือว่ารับรู้รายได้ในเดือนนั้นนะคุณเนี่ย ให้บริการ ในเดือนมกราคมในเดือนนี้
ครับ
สองแสนบาท คุณซักให้เขาเสร็จเลยเดือนมกราคมคุณซักเสร็จเลยแต่คุณมาได้รับเงินเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใช้หลักเกณฑ์ค้างนะคุณต้องบอกว่ารายได้มันเกิดขึ้นเดือนมกราคม คุณใช้เกณฑ์ค้างไม่สนใจว่าเงินจะไปรับเมื่อไหร่เพราะถือว่างานบริการคุณมันเกิดขึ้นเดือนมกราคม
อืม
แล้วงานบริการของคุณเกิดขึ้นแล้วอ่ะถามจริงถ้าเกิดคุณไปรับรู้รายได้เดือนกุมภาพันธ์แต่คุณซักรีดเสร็จเลยนะเดือนมกราคมค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นยัง
ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้ว
ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วคุณต้องจ่ายค่าน้ำค่าซักรีดค่าอะไรค่าแรงงานพนักงานคุณใช่ไหม
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันมันต้องจบในเดือนมกราคมถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะคุณทำเสร็จเดือนมกราคมถ้าเกิดคุณไปเอารายได้บอกว่าคุณไปรับเงินในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะตกเดือนมกรา
สูง
แต่ไม่มีรายได้เลยแปลว่าเดือนมกราคมคุณจะขาดทุนเลยถูกไหมเพราะคุณไม่มีรายได้และคุณก็จะมีกำไรเดือนกุมภาพันธ์เพราะคุณมีแต่รายได้และไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ เยอะเกินไป
อย่างนี้มันไม่เหมาะสมรายได้ถ้าเกิดคุณให้บริการเขาเดือนไหนคุณต้องรับรู้เป็นรายได้เดือนนั้นโดยไม่สนใจว่าเงินไปรับเมื่อไหร่ค่าใช้จ่ายก็เหมือนกันค่าใช้จ่ายถ้าเกิดคุณมีการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่เงินจะไปจ่ายเดือนไหนก็ไม่สนใจอีกสนใจแค่เพียงว่ามันมีการใช้บริการนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายของเดือนนั้นแปลว่าสรุปคำว่าเกณฑ์คงค้างที่นักบัญชีจะต้องใช้กันก็คือว่ารายได้และค่าใช้จ่ายไม่สนใจว่ารับหรือจ่ายเงินเดือนไหนแต่จะต้องรับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายเมื่อมีการใช้บริการ สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท yellowtraining ครับ